หลายๆคนเนี่ยยังเข้าใจผิดอยู่นะคะว่าต้นอะโวคาโดเนี่ยปลูกได้เฉพาะบนดอย ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดที่เราเนี่ยจะเสียโอกาสนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยู่บนดอยเนาะ โดยเฉพาะสายพันธุ์แฮสค่ะที่คนเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากว่ามันจะต้องปลูกได้เฉพาะบนดอย มันจะต้องปลูกได้เฉพาะที่หนาวที่สูงเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นการเข้าใจผิดแบบมหันต์ ผิดแบบผิดไปไกลมาก อะโวคาโดสายพันธุ์แฮสอะค่ะ สามารถที่จะปลูกได้แม้กระทั่งภาคอีสานนะคะ ปลูกได้ในที่นี้คือแบบมีคนปลูกได้แล้วก็เปิดเป็นเหมือนแหล่งเรียนรู้เลยด้วยซ้ำนะคะ มันปลูกได้ ปลูกได้จริงๆ มีคนปลูกติดแล้วนะคะ และถ้าหากว่าคลายข้อสงสัยนี้ได้แล้วนะคะ อาจจะมีหลายๆคนเนี่ยอยากจะปลูกแฮสไว้กินเองนะคะ ซึ่งสามารถที่จะปลูกได้นะคะ พามาดูต้นข้างหลังนี้ค่ะ ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นอะโวคาโดแฮสนิวซีแลนด์ในตะกร้านะคะ ความสูงเนี่ย 110 เซนนะคะ สามารถที่จะปลูกแบบนี้ได้เลยกับบ้านที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ปลูกแบบนี้ให้น้องติดลูกได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในตะกร้าเนี่ยอาจจะผลผลิตที่ติดอาจจะไม่เท่ากับต้นที่ลงดินนะคะ แต่ว่าเหมาะสำหรับบ้านที่แบบมีพื้นที่น้อยนะคะ นี่ ถ้าบ้านใครมีพื้นที่น้อยแล้วอยากได้น้องไปปลูกทักได้นะคะ พร้อมส่งค่ะ